โอเคทุกคนสวัสดีครับนะเดี๋ยววันนี้คลิปนี้เรามาคุยกัน หน่อยดีกว่านะครับว่าคือปีที่แล้วเราไม่ได้คุยกันเลยแล้วเอออะไรยังไงบ้างนะว่าปีที่แล้วเป็นยังไงอะไรยังไงประมาณไหน เนาะเดี๋ยวเราคลิปนี้ก็เราจะมาคุยกันนะ แต่ตอนนี้กูยังพูดไม่รู้เรื่องเลยชิบหาย อ่าผมว่าปีที่แล้วปีสองพันยี่สิบสี่ก็ถือว่า ค่อนข้างไม่ไม่ได้แย่นะค่อนข้างค่อนข้างไม่ได้แย่ก็ถือว่าเรื่อยๆอะไรก็ดูเรื่อยๆหมดถามว่ามีช็อต พวกคลิปพีคพีคบ้างไหมก็มีมีช็อตที่แบบว่าตกต่ำบ้างไหม มีแน่นอน นะครับนะ อย่างในคลิปนี้เราก็เดี๋ยวผมจะให้มาดูนะครับกราฟเมื่อปีที่แล้วจะเห็นได้ จะเห็นได้ว่าค่อนข้างจะตกต่ำเป็นอย่างมากเลยนะครับนะ แต่ด้วยความที่ปีสองพันยี่สิบสี่คือด้วยความที่ผมเพิ่งเข้ามหาลัยก็ผนวกกันหลายๆอย่าง มันก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะแต่ผมก็พยายามทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆแหละเออทำมาชิวๆชิวๆไม่ใช่ชิวแหละก็เรื่อยๆพอใจกับตัวเองไหมในปีก่อน ยัง นะผมว่ายังผมว่าผมทำได้ดีกว่านี้แล้วก็หลายๆคลิปผมคิดว่าอยากทำให้มันสนุกกว่านี้ไม่ว่าจะทุกอย่างเลยนั่งหน้าปกการตัดทุกอย่างนะผมพยายามทำให้มันดีที่สุดออกมาที่จะทำได้ นะครับก็ช่วงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่า อ่าช่วงนี้นะเออช่วงปลายปียี่สิบสี่ ก็จะเห็นว่ามีคลิปแบบว่าเป็นชั่วโมงเยอะมากนะซึ่งผมอยากทำเป็นอย่างนั้นไว้เพื่ออยากให้ผมไม่รู้นะส่วนตัวผมนะผมอยากให้ทุกคนดูดูไปเรื่อยๆแต่ไม่รู้จะเบื่อไหมไม่รู้ทุกคนเป็นยังไงมันก็คอมเมนต์กันได้ว่าเบื่อไหมถ้าทำคลิปเป็นชั่วโมงแบบหลายๆ แบบว่า คลิปเดียวจบอะไรอย่างงี้แบบบางเกมอาจจะแบบเป็นชั่วโมงผมขี้เกียจตัดเป็น part เป็น part ไงผมก็อาจจะลงทีเดียวบึ้มมาไปเลยอืมให้ทุกคนดูเอานะครับอันไหนที่มันสามารถคลิปไหนที่สามารถมันแบ่งพอแบ่งได้ผมจะแบ่งเขียนไว้เขียนไว้นะลงไว้ ถ้าในช่วงนี้พอมาปีนี้นะปียี่สิบห้าผม ก็อยากยังยังทำต่อนะยังอยากทำต่อยังไม่อยากที่จะหยุด อะไรสักเท่าไหร่นะอยากเล่นไปเรื่อยนะสนุกผมว่าการได้คุยได้คุยแล้วก็เล่นเกมไปผมยังรู้สึกสนุกกับมัน ถ้ายิ่งเออเราลงไปแล้วโอเคคนเขาดูกันวิวมันดีมันแบบพอดูดูดีเออผมก็แบบอืมมีกำลังใจในการที่จะทำต่อในการที่จะเล่นนะเพราะผมมีความสุขในการเล่นเกมนะไม่ว่าจะเกมเกมแนวอะไรก็ตามนะอืมก็ยังอยากทำให้มันสนุกนะแล้วก็อยากให้คนดูเขาสนุกกับเราไปด้วยแล้วก็เข้าใจสิ่งที่เราสื่อและส่วนภาษาอังกฤษผมก็จะพยายามพัฒนามันไปเรื่อยๆนะซึ่งในหลายๆเกมหลายๆคลิปผมก็อาจจะแปลไม่รู้เรื่องหรือไม่ไม่แปลเลย ไอ้ที่บอกว่าจะใส่ซับก็ไม่ใส่ ความขี้เกียจตัวเองเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ตัวเองก็ต้องแก้โอเคคลิปแรกของปีผมนะ คลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวเล่าไปไทม์ไลน์ดีกว่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นมั่งผมจะเอาเท่าที่ผมจำได้โอเคคลิปแรกนั่นคือคลิปดูดูคลิปผีนะเออก็เห็นอยากเห็นเห็นเขาทำกันก็เลยอยากทำขึ้นมาไม่ใช่หรอกมันก็ดีนะค่อนข้างดีแต่ผมไม่รู้สิส่วนตัวผมมันไม่ค่อยแบบมันน่าเบื่อเข้าใจไหมสำหรับผมมันน่าเบื่อแบบอยากเล่นมากกว่าไม่ขี้เกียจที่เกียจมาดูเนี่ย react พอมาคลิปต่อไปก็โอเค Game of the Year ที่ ในปียี่สิบสี่เราก็ยังไม่ได้ทำนะผมไม่รู้ผมจะทำดีไหมอะทำแล้วคนดูนะดูก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับพอมานะเกมไหมเลยอันนี้เกมคอไล่เล่นนะอันนี้เพื่อนซื้อให้ไอ้นี่มันอยากมันอยากเห็นผมเล่นเออผมเลยเล่นเล่นสามพันแล้วก็ไปเลยโอเคมาเรื่อยๆก็มีเกมคอนเทนต์มาเยอะๆแยะนะไม่ว่าจะเป็น Lethal Company ในหลายอย่างหลายเกมนะส่วนมากแล้วก็เกมพวก FNAF ก็ยังมาเรื่อยๆเกมปีก่อนผมเล่น FNAF เยอะมากก็มี Roblox ที่เป็น map Doors แล้วก็มีเกมใหม่มาสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นะเมื่อต้นปีเดือนเมษายนนะครับนั่นคือเกม Content Warning นะซึ่งเป็นแนวแบบว่าถ่ายผีเออเอามาลงอะไรพวกนี้นะเล่นกับเพื่อนได้นะสี่คนซึ่งสนุกนะพี่บอกว่าสนุกมากเลย แต่เออไม่ค่อยจะทำเพราะ เพื่อนมันไม่ค่อยว่างแล้วก็มาเรื่อยๆช่วงตกต่ำนั่นเองโอเคผมจะบอกอันนี้คือช่วงที่ตกต่ำ เลยนะตั้งแต่แบบว่าแบบว่าตกต่ำแบบสุดๆเลยทุกคนเห็นวิว ทุกคนเห็นวิวไหมครับนะ ดู ไหลยาวมาแบบบางอันก็มีแบบจะขึ้นก็ขึ้นนะคือ Supermarket Simulator นะที่ผมเล่นไปมีคลิปนึงแล้วก็ไหลยาวไปเลยไหลยาวแบบโอ้โห เล่นแล้วกูท้อแล้วเกินทำแล้วกูท้อ เอ่อเกม FNAF ใหม่ขึ้นมาซึ่งน่าเล่นมากนั่นคืออ่าไวรัสเจ Total Madness ซึ่งตอนนั้นแบบว่าก็เเกมดีนะเกมเรื่องดีนะก็ไปหาดูกันได้นะครับนะ ก็มาเรื่อยๆเป็นอันนี้อะไรเก็บใหญ่ชิปเป็น FNAF ที่ยากมากๆเลยนะครับผมไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้มันยากมากๆนะไปหาดูกันได้นะตัวเต็มก็มีไว้ละอืม แล้วก็มาเรื่อยๆมี Amanda สอง demo ภาคเต็มไม่เล่นอ่ามาเรื่อยๆก็กลับมาเล่น Content Warning เมื่อโอเคเดือนที่เดือนที่เดือนต่อมาแล้วก็เกม Roblox มาเรื่อยๆนะอันนี้ Roblox เล่นกับเพื่อนเป็นแนว Backroom Apeirophobia ใช่ map Apeirophobia แล้วก็มี map ใหม่มานะสำหรับ Roblox อีกเกมหนึ่งนะ map Treasure Pressure ก็คล้ายๆ Doors แหละแต่เป็นแบบเวอร์ชันอยู่ในน้ำแล้วก็แฟนเกมมาแล้วผมก็ได้มาเล่นเกมใหม่นะเกมอ่าโปรเจกต์ใหม่นี่คือ Fear to Fathom เป็นเพราะว่าช่วงนั้นมันมีเกมใหม่คือ Look Out ออกมาเอ้ยใช่ Look Out วะไม่อีกอันนึงอ่ะไอหิมะเออจำชื่อมันไม่ได้ก็ไปหาดูได้นะทำครบไปเลยทำครบทุกภาคก็ไม่รู้ว่าปีสองพันยี่สิบห้าเขาจะมีออกมาไหมแต่ก็น่าจะมีเนี่ยแต่ไม่รู้จะออกมาเดือนไหนเขาก็ยังไม่บอกเนาะยังเงียบๆอยู่แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอ๋อเกม FNAF เกมใหม่ออกมานี่ Into Pit มีเกมเต็มให้เล่นให้ดูกันก็ไปดูกันได้แล้วก็เกม เกมที่แบบว่าหดหู่เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำ Game of the Year ดีกว่า ถ้าใครอยากทำ Game of the Year สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำกัน แต่ทำแน่ๆแหละเออ ถามไม่เฉย Bad Parenting เกมที่หดหู่ยิบหายเลย นะในปี สองพันยี่สิบสี่ ผมว่านะหดหู่ที่สุดละอ่าฟอร์สองฟอร์สองมานะฟอร์ช่องสุดยอดบ่นกับเพื่อนชิบหายไว้บอดอะบอกเลย อ๋อ นี่นี่นี่อ่า Blueberry Getaway เออ ใช่ เนี่ยผมเลยเล่น แล้วก็เกมใหม่ๆผมก็พยายามเล่นนะ ไม่ว่าจะเป็น Psychosis นะ ก็เล่นหมดแล้วเรียบร้อย มี Night Drive ของคนไทยก็เล่น แล้วก็กลับมาเล่น Poppy Playtime นะ เพราะว่าภาคสี่ ภาคสามหรือภาคสี่จะมา อ๋อ ภาคสี่จะมาผมเลยเล่นนะ เพราะเพราะมันมันจะออกแล้ว ผมเลยเล่นไว้ก่อนนะ ก็เล่นไปครบทุกภาคแล้วก็ไปหาดูกันได้เหมือนเดิม ก็ต่อต่อมาเรื่อยๆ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 ก็เป็นเกมมาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีอะไรมากนะ มานี่อ่า Joy View สอง ออกมาเหมือนปีที่แล้วผมก็ได้เล่นไว้หรือเปล่าจำไม่ได้ ไม่ปีที่แล้วหรือสองปีแล้วนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะผมก็ได้เล่นไว้เกมเต็มเหมือนกัน ภาคสองเขาก็ออกมา ซึ่งก็ได้ผลตอบรับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่รู้ทำไมเขาเป็นอะไรกันนะ แต่ผมรู้สึกแบบว่าไม่คาดคิดนะในตอนท้ายเกมก็ก็ไปหาดูกันได้นะว่ามันเป็นยังไง มาเกมเนื้อเรื่องมั่งฟานามั่งและเกมเอออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เกมนี่เกมก่อนที่จะจบปีนะครับ Next Week at Freddy ซึ่งผมแบบบอกเลยว่าไปหาดูกันเอานะครับ คลิปล่าสุดไม่เกือบล่าสุด แล้วก็ในปีนี้นะผมก็ได้เริ่มต้นด้วยการเล่น Miside นะซึ่งสุดยอดนะครับนะ สนุกน่าติดตาม <laughs> ละมั้งโอเคมาสรุปกันนะ ผมว่าปีนี้ก็โปรเจกต์ก็ค่อนข้างเยอะนะที่น่าสนใจที่ผมเล่นแน่ๆค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นทีจอบทีจอบ Poppy Playtime ไปพวกเกมเนื้อเรื่องแบบบึ้มบึ้มอ่ะเออ ก็น่าจะเล่นนะครับนั้นไม่ไม่น่าพลาดนะไม่น่าพลาด อืมไอสองเกมไม่น่าพลาดอยู่แล้ว แล้วก็มีพวก Fear Phantom แล้วก็ของเชลาอาร์ตที่น่าจะออกมาแหละนะถ้าผมลงคลิปนี้ไปน่าจะออกมาแล้ว อะไรไม่ไหนจำไม่ได้แล้วเกี่ยวกับกล้อง เดี๋ยวผมเล่นแน่นอนนะทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ ใครจะห่วงกูแล้วทีนี้ โอเค ถ้าคิดว่าแบบว่าอยากให้ผมแก้อะไรตรงไหนนะปรับปรุงตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะเล่นเกมอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ ผมจะได้ไม่เหงาอยู่คนเดียวนะ โอเค ผมก็ยังจะทำต่อไปนะครับนะเพราะผมยังสนุกกับมันอยู่นะครับนะ นี่ก็ผ่านมาสองปี น่าจะขึ้นปี ผมจะบอกเลยนะ ในปีแรกที่ผมทำแบบทำคลิปหนึ่งอ่ะไอ้วันหนึ่งอ่ะสามคลิปกูทำไปได้ไงไม่รู้ โอ้โหไอ้บิ๊กเอ้ยมึงนี่มันสุดยอดจริงเลย เมื่อไหร่ยอดวิวเดิมๆจะกลับมาวะแต่ก็สู้กันไป ก็พัฒนามาอยู่เรื่อยๆก็ขอแค่ไม่ทิ้งคนดูก็พอ แล้วก็ขอให้คนดูไม่ทิ้งผมนะขอแค่นั้นพอ โอเค ก็เดี๋ยวไว้นี้แล้วกันนะดึกแหละนะที่ผมมาทำตอนนี้ดึกดึกมากแล้ว คือพูดอะไรอาจจะไม่รู้เรื่องมากได้ได้ได้แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับนะ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเนี่ยที่พูดเหนื่อยแล้วเนี่ยโอเคในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาอัปเดตเฉยว่าปีก่อนหรือปีสองพันยี่สิบสี่ผมได้ทำอะไรไปมั่งเกิดอะไรขึ้น มั่งนะตอนนั้น ก็ทำทุกๆวัน รู้สึกว่าทำน้อยกว่าปีสองพันยี่สิบสาม คลิปอะทำน้อยกว่าค่อนข้างเยอะนะประมาณ สามสิบสี่สิบอะความห่างประมาณนั้นเลย สามสิบสี่สิบสี่สิบไม่ใช่หรอกช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำได้แหละนะเลยทูทูไทยทำที่จะทำได้เพราะจะมีช่วงหนึ่งผมจะลงประมาณสามคลิปวันหนึ่งสามคลิปวันสามคลิปวันนะห่าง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 ไปนะเพื่อเพื่อที่เพื่อที่ผมจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะเพราะช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยที่จะว่างนะแต่ก็จะพยายามหาเวลามาทำให้ทุกคนได้ดูกันนะไม่ว่าจะเกมดูเกมอะไรโอเคนะโอเค โอเค พูดมานานมากก็เดี๋ยวจบไปนี้นะครับนะก็นี่คือสรุปของปีสองพันยี่สิบสี่ นั่นเองเฮ้ยเดี๋ยวดูกันนะที่ว่าสองพันยี่สิบห้าจะมีเกมอะไรน่าสนุกสนุกมาให้เราเล่นกันบ้าง ติดตามกันด้วย นะแล้วก็ติดตามผมไปนานนะครับผมก็จะพัฒนาไปเรื่อยพัฒนาไปเรื่อยเกมก็ขอบคุณมากๆครับทุกคนที่มาดูคลิปนี้ที่ผมไปนอนแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วเกมเจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะเป็นเกมอะไร รับชมรอรับชมกันเลย ขอทุกคน นอนหลับฝันดีนะครับจุ๊บๆ